พี่ตั้มทำอะไรอะพี่
เรื่องของกูโตแล้ว เฮ้ย
นี่พี่ ดีๆ
เปลี่ยนฝาหลังสิบสี่ Pro Max อยู่
อ่าหนึ่งเอามาอีกเครื่องหนึ่งพี่สิบห้า Pro Max เปลี่ยนฝาหลังครับพี่แล้วก็เปลี่ยนกล้องหลังด้วยนะจ๊ะ
เอาวันไหนเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเอาเนี่ยแหละเย็นๆนี้แหละ
โอ้ยจัดให้เครื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่กล้องหลังกล้องหน้าก็เสียเปิดไม่ได้ เนี่ยอะไรพร้อมเปลี่ยนเลย เรียบร้อยเปลี่ยนกล้องหลังกล้องหน้าเรียบร้อยฝาหลังเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนใหม่ทุกอย่างเดี๋ยวมาเทสในเรื่องของการใช้งาน กล้องหน้าใช้ได้ กล้องหลังใช้ได้ทุกโหมดปกติทุกอย่าง พร้อมใช้งานได้เลย ทุกอย่างใช้งานได้ปกติลูกค้ารอรับได้เลยถ้าชอบกดไลค์กดหัวใจกดติดตามไป